ถ้าไม่บอกไม่รู้ใช่ไหมว่านี่คือแพ็กเกจขนมคือมันน่ารักมาก เป็นแพ็กเกจขนมที่หรูแล้วดูดีสุดๆทุกคนมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เปิดออกมาจะเจอขนมทั้งหมด แปด ชิ้นนะทุกคนเป็น feel คล้ายๆทาร์ตคุกกี้เลย แต่ละชิ้นก็คือแพ็คซีลแยกมาอย่างดีแพ็คมาดีมาก อันนี้จะเป็นขนม feel ทาร์ตคุกกี้นะคะ จะเป็นคุกกี้แบบ soft คุกกี้นุ่มๆ ด้านในจะเป็นไส้สับปะรดค่ะ กลิ่นคือหอมมาก รสชาติหวานกำลังดีกินได้แบบเพลินๆเลยนะ อร่อยสุดๆ
อะไร
ฮะ
อะไร
อ่ะลองเปิดดูสิ packaging เข้ามาสวยมากเลยเห็นไหมนี่
นะเหมือนกล่องข้าวเลย
เออใช่
<laughs>
ลองเปิดดูลองเปิดดู
อะไรนี่
ขนม
นี่ขนมด้วยวะเนี่ย
เออ ใช่ กล่องหนึ่งนี่เขาจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นนับหนึ่งสอง
สองสี่ หกแปดน่าจะแปดชิ้นอืม
แปดชิ้นใช่ ลองเปิดดู อ่ะ ลองฉีกกินดู หอม
เฮ้ยหอมเนยนะ
เขาจะเป็นพวกขนมแบบ handmade อะพี่ทำกินเอง นี่เป็นไงล่ะ ลักษณะคือมันจะนุ่มไหมหนูกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
อืม
นุ่ม
ไส้ข้างใน
เออ ไม่หวานมาก
อืม ไม่หวานมากแน่สุขภาพพวกรักสุขภาพเลย
ใช่ เออ เอาแบบว่าไม่ต้องกินกับพวกชากาแฟก็ได้ กินขนมเป็นกินเล่นกินเพลินก็ได้ แกกล่องเขาสวยนะดูกล่องเขาดิตัดสินใจซื้อครั้งแรกก็เพราะกล่องนี้แหละ
กินเปล่าๆก็ได้สวยเลยอืม
แล้วก็ซื้อขนมโอเค อ่ะเดี๋ยวถ้าใครสนใจปักพิกัดตะกร้าซ้ายมือไว้ให้ มาตอบคำถามเมนนี้นะคะ เขาถามว่ากล่องเปล่ามีขายไหมครับ มีสิคะ แต่มันไม่ใช่ว่าได้แต่กล่องเปล่าอย่างเดียว มันได้ขนมไปด้วยคุณก็ในตะกร้าซ้ายมือที่ปักไว้ให้นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องใกล้ๆอีกทีนึง อันนี้กรณีกล่องเปล่า แต่คือมันไม่ใช่เป็นกล่องเปล่า มันมีขนมไว้ให้ แต่อันนี้เรากินหมดไปแล้ว และอันนี้มากล่องสองค่ะ ขนมเขาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คิดซะว่าซื้อกล่องได้ขนมแล้วก็ซื้อขนมก็ได้กล่องไงก็บอกแล้ว รีบกด เพราะว่าของอะเข้าไปเช็คดูในสต็อกเขาแล้วเนี่ยใกล้จะหมดอีกแล้ว ถ้าอยากได้กล่องและได้ขนมก็กดพิกัดตะกร้าใส่มือด่วนเลยค่ะ ไม่ต้องมาถามแล้วรีบกดด่วนๆ